ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมานะครับ เรากำลังตอบปัญหาแฟนรายการเรื่องของลำไยและกำลังคุยเรื่องแมลงลำไยนะฮะที่เป็นปัญหานอกจากมวลลำไยหนอนเจาะขั้วผล แล้วก็หนอนเจาะกิ่ง นะซึ่งอันนี้ก็ทำความเสียหายมากเพราะอย่างหนอนเจาะกิ่งเนี่ยถ้าเจาะต้นด้วยถึงตายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นสำรวจเขาถึงบอกว่าปลูกต้นไม้ก็คล้ายกับเกี้ยวสาว เราต้องหมั่นถามข่าวคราวบ้างอย่าห่างเหิน ต้นไม้ต้องตายทีเดียวถ้าเที่ยวเพลินสาวๆก็เมินแม้นเรามิเฝ้าชม นะนี่รุ่นพี่ผมคนหนึ่งนะครับเขียนกลอนบทนี้ไว้นะฮะ พี่น้องครับ ทีนี้ไอ้ตอนระยะที่เราใส่ปุ๋ยลำไยต้นฤดูเนี่ย หลังตัดแต่งกิ่งเนี่ย นะฮะมันก็จะต้องมีการเจริญเติบโตทางใบ ไอ้หนอนตัวร้ายนะ ที่มันมาทำลาย นะครับก็คือหนอนคืบกินใบครับ หนอนคืบกินใบ พวกนี้ก็เป็นหนอนผีเสื้อกลางคืน คืนผีเสื้อที่ทำลายพืชผลในส่วนใหญ่ก็จะเป็นผีเสื้อกลางคืนเพราะฉะนั้นกลางวันก็จะหลบซ่อน นะครับแล้วมาปรากฏตัวตอนกลางคืน มันมาทำไง ตัวหนอนเนี่ย จะกัดกินใบอ่อน หรือใบเพสลาด ใบเพสลาดคืออะไร ใบเพสลาดคือใบที่ คลี่ใบเต็มที่แล้ว แต่ว่าเนื้อใบยังไม่แก่ ยังเป็นใบอ่อนอยู่ นะฮะทีนี้ถ้ามันกินหนักๆเข้า สิ่งที่เราจะเห็น นะฮะบนต้นลำไยลิ้นจี่ของเราคืออะไร ก็ปรากฏว่า มันก็เหลือแต่ก้านนะสินะเหลือแต่ก้านใบ เพราะว่าตัวเนื้อใบหนอนมันกินเรียบไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่แตกใบอ่อน หรือกำลังเป็นใบเพสลาด ใบยังไม่แข็งเนี่ย มันจะทำลายอย่างรวดเร็วมาก ตัวแก่จะเป็นผีเสื้อกลางคืนสีน้ำตาลอ่อนนะครับ กลางปีกออกมาจะกว้างประมาณ ห้าถึงหก เซน ปีกคู่หน้าจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ปีกคู่หลังจะสีน้ำตาลอ่อน นะขอบปีกด้านบนจะมีแถบสีดำ ลำตัวจะมีขนสีเหลืองปกคลุม แล้วเวลามันวางไข่ มันวางเป็นฟองเดี่ยวๆนะครับวางเป็นฟองเดี่ยวๆครับ ไข่จะกลมๆ และมันจะเป็นระยะไข่อยู่ สามถึงห้า วัน พอหนอนฟักออกจากไข่ นะฮะ พอหนอนฟักออกจากไข่ใหม่ๆมันจะเป็นหนอนตัวสีเขียวๆอ่อนๆนะครับและก็มีแถบสีอยู่ด้านข้างของลำตัว พอโตขึ้น สีก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเขียวหรือจะอาจจะมีสีเหลืองปนน้ำตาล แล้วก็จะเริ่มเคลื่อนไหวว่องไว นะพอไปโดน ไปทำให้กระทบกระเทือน มันจะ ทิ้งตัวเลย ทิ้งตัวลงดินเลยครับหลบ นะ แล้วก็จะเป็นระยะหนอนอยู่ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด วัน นะครับ จากหนอน นะจากไข่ไปเป็นหนอนจากหนอนก็เข้าดักแด้ พอตอนที่ใกล้จะเข้าดักแด้เนี่ย หนอนมันจะชักใหญ่ แล้วก็นำใบเนี่ย มาห่อหุ้ม ลำตัว นะฮะแล้วก็เข้าดักแด้ ซึ่ง ระยะดักแด้ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง วัน จากดักแด้ก็จะกลายเป็นตัวแก่ แล้วก็ผสมพันธุ์วางไข่ใหม่ หนอนพวกนี้นะครับกินได้ทั้งลำไยลิ้นจี่ นะเงาะ นี่ชอบมาก นะครับระบาดเป็นประจำ นะ เพราะฉะนั้นระยะแตกใบอ่อนนี่ท่านต้องระมัดระวังโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมนะครับ สาเหตุที่มันระบาดช่วงนี้เนี่ย ก็เพราะเหตุว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงระยะเวลาที่มันได้ฟ้าได้ฝน ได้น้ำมันก็จะแตกใบอ่อน ทีนี้ใบอ่อนมันก็เป็นที่รู้อยู่มันกินอร่อยอะนะหนอนก็มันกินอร่อยดี เพราะฉะนั้นระยะทุกครั้งที่ มีการแตกใบอ่อนออกมาเนี่ยเราก็ควรที่จะฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดไว้นะครับถ้าจะกันทั้งเพลี้ยทั้งหนอนเราก็ ใช้คิวเทอร์ นะครับฉีดพ่นป้องกันไว้ นะครับนี่หนอนอีกตัวหนึ่ง อันนี้เวลาเป็นแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าใบเนี่ยนะ ใบ มันจะเป็นคราบขาวๆนะครับเขาเรียกหนอนชอนใบ ใบที่ถูกทำลายเนี่ยครับ มันจะคล้ายๆเหมือน เป็นคราบขาวๆนะคล้ายๆเหมือนเหมือนใบไหม้ แล้วก็มีสีน้ำตาลแดงโดยที่หนอนเนี่ยจะเริ่มเจาะ ที่ฐานของเส้นกลางใบ นะมันมันรู้มันรู้ที่ด้วยนะ เจาะที่ฐานของเส้นกลางใบ แล้วมันจะเคลื่อนไปทางปลายใบ นะและก่อนจะถึงปลายใบหนอนก็จะชอนไชเข้าไปในส่วนของเนื้อของใบ ฉะนั้นรอยที่หนอนเจาะเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นมีมูลของหนอนอยู่ด้วยพอหนอนโตเต็มที่ มันก็จะออกมาแล้วก็เข้าดักแด้ อยู่ตามใบของลิ้นจี่ลำไย นะฮะแล้วก็จะชักใยห่อหุ้มตัวมัน นะอยู่ข้างในนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น หนอนชอนใบนี่ ทั้งลำไยลิ้นจี่ถามว่าเจอช่วงไหนเจอทั้งปี นะมันระบาดได้ทั้งปีเลยครับ แต่ว่าถ้าจะถามว่าหนักช่วงไหน ก็ช่วงแตกใบอ่อน คือไล่ไปเลยตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหากันยาจนนู่นแหละ สิ้นพฤษประมาณพฤศจิกาหมดฝนนั่นแหละ นะฮะเพราะฉะนั้นหนอนตัวนี้ก็ร้ายกาจ ตัวเต็มวัยเป็นผีเสื้อขนาดเล็ก นะครับแล้วก็จะวางไข่ ไข่ก็จะลักษณะกลมรีสีเหลืองอ่อน นะครับ ส่วนมากจะวางไข่อยู่บนยอดอ่อน หรือก้านใบอ่อนของลำไยลิ้นจี่ ก็จะเป็นระยะไข่อยู่ประมาณ สามถึงห้า วัน ต่อจากนั้นก็ฟักออกมา เป็นหนอน ออกมาใหม่ๆจากสีสีเหลืองครีม นะหัวกะโหลกจะเป็นสีน้ำตาลอ่อน นะครับแล้วก็เป็นระยะหนอนอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วัน นะจากหนอนก็จะเข้าดักแด้ เข้าดักแด้ที่ไหนก็เข้าดักแด้ที่ใบ โดยสร้างเป็นรังไหม เข้าดักแด้อยู่ ภายในเหมือนกับหนอนเจาะขั้วผลละ นะครับ ดักแด้ก็จะประมาณสักห้ามิลลิเมตร ตอนเข้าดักแด้ใหม่ๆลำตัวจะสีเขียวจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล จะเป็นดักแด้อยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราพบ เราก็ควรจะรวบรวม ยอดอ่อนใบอ่อนที่มีรอยทำลายของหนอนชอนใบตัดแต่งออกมาเผาทำลาย นะเก็บดักแด้ของหนอนชอนใบที่เจาะ ที่ซึ่งเจาะออกมาเข้าดักแด้ตามใบแก่หรือใบเพสลาด รวบรวมทำลายเสียนะแล้วเราก็ ฉีดพ่น นะด้วยคิวเทอร์ นะเพื่อไม่ให้มันแพร่ระบาดต่อไป ลำไยเนี่ยฮะลิ้นจี่เนี่ยครับ ปัญหาคือหนอนเยอะ นะแต่โรคภัยไข้เจ็บ นะก็ไม่ใช่ไม่มีมีเหมือนกันครับ โดยเฉพาะอย่างกรณีที่ท่านถามมาอย่างลำไยเนี่ย โรคที่ร้ายกาจมาก คือโรคที่เรียกว่าโรค Witches Bloom ชาวบ้านจะเรียกว่าโรคพุ่มไม้กวาด สมัยอดีตนั้นพูดชื่อโรค ไม่ค่อยน่าฟังแต่ขออนุญาตพูดเป็นทางวิชาการนะ สมัยก่อนเรียกว่าโรคกะหรี่ลำไย ที่ไปเรียกอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่ายอดเนี่ยแทนที่มันจะแตกออกมาเป็นใบปกติ ใบมันจะแตกเป็นใบฝอยๆพุ่มๆเลยซึ่งตอนหลังเราเรียกว่าโรคพุ่มไม้กวาด โรคนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตผมเยอะ เพราะว่าเมื่อสมัยผมจบ ปริญญาตรีและต่อปริญญาโทเนี่ย นะที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ ผมต้องขึ้นไปทำงานวิจัยที่เชียงใหม่ ผมจึงรู้สึกเหมือนเชียงใหม่เป็นบ้านที่สอง ไปศึกไปทำงานวิจัยเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาโรค Witches Broom ลำไยหรือว่าโรคพุ่มไม้กวาดลำไย อาจารย์ท่านแรกที่ทำวิจัย ค้นค้นหาสาเหตุ คือดอกเตอร์ประสาทพรสมิตมาน เมื่อจบแล้วท่านไปเป็นอาจารย์ที่มหาลัยเชียงใหม่ และคนที่สองที่ทำเรื่องนี้ก็คือผม นะแต่ผมเนี่ยมุ่งไปที่การป้องกันกำจัด นะครับสำหรับโรคนี้โรคนี้เนี่ย มัน ติดไปได้กับเมล็ดลำไยด้วย งั้นเอาเมล็ดลำไยถ้ามีโรคติดมาแล้วไปเสียบเป็นเพื่อเสริมรากเนี่ยก็จะติดเชื้อเข้าไปด้วยนะสารอะไรมาฉีดมาพ่นไม่ได้ นะเมื่อตอนที่ผมวิจัยนั้นผมใช้สารเตต้า ไซคลินไฮโดรคลอไรด์เจาะเข้าไปในต้นลักษณะเหมือนให้น้ำเกลือแล้วก็เช็คยอดแต่เสียดายว่างานวิจัยเนี่ยเกือบจะจบอยู่แล้ว แต่เงินวิจัยหมดผมต้องเปลี่ยนหัวข้อวิจัยใหม่เพราะว่าเป็นคนยากจนนะแต่ก็วิธีนี้ได้ผลครับคือเอาสว่านเจาะรูแล้วก็เอาหัวทองเหลืองเนี่ยเจาะเข้าไปที่ต้นแล้วก็มีกระป๋อง นะซึ่งต้องทาสีให้ทึบ เพราะว่ายานี้โดนแสงไม่ได้ ชื่อเตต้าไซคลินไฮโดรคลอไรด์ ที่เรากินเป็นยาปฏิชีวนะนั่นแหละแล้วก็สูบลม ที่กระป๋องเนี่ยเพื่อให้น้ำยาเนี่ยอัดเข้าไปในต้น นะก็จากการที่เช็คปริมาณยอดที่เป็นมันก็ลดลงนะครับและนี่คือปัญหาลำไยที่ท่านถามไถ่กันมาครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร